สวัสดีกับเพื่อนๆกับ อ่าสำหรับเคสนี้ก็ผมให้เพื่อนๆ อ่า เรื่องการที่ว่าเมื่อเราเลี้ยงกบนะครับ เรายึดอาชีพที่เราเลี้ยงกบ เราก็ ต้องเป็นคนดี อยู่ได้นะครับกับกบมันนะครับกบกบ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เราต้องคลุกคลีกับมันอยู่เสมอนะครับ เนี่ยอย่างเคสนี้ก็ หลังจากเราดูกันมาหลายๆเคสแล้วนะครับก็ผมไม่เพื่อนดูว่าเราอย่าเป็นคนดีว่า กลัวนะครับเรื่องการเลี้ยงกบนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวกับเราต้องคลุกคลีกับมันนี่ไม่ว่ามันจะอยู่เป็นอย่างไรนะครับเราต้องสามารถที่คลุกคลีกับมันได้นะครับ เนี่ยมันก็อยู่สัญชาตญาณนะครับเราต้องคุณภาษาใต้ๆนะครับ เนี่ยเราต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยมันก็อยู่บางทีนะครับเพื่อนๆมันจะขึ้นมาเลยนะครับบางทีมันก็ขึ้นมาอยู่บนผ้ามันเนี่ยครับนี่ เนี่ยคือเราเราต้องอยู่ให้ได้อย่าเป็นคนดีว่า อ่าเป็นคนดี ไม่ชอบความสกปรกนะครับ มัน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 เลี้ยงไม่ได้นะครับคือ ถ้าเราไปคิดปัญหานี้คือเราต้องอยู่ได้ทุกวิธี ก้าวของการเลี้ยงกบนะครับไม่ว่า เรามาอยู่มานั่งกบกบมาคลุกคลีกบกบนะครับ หรือมาทำแบบไหนก็ดีนะครับ เพื่อนๆต้องอย่าเป็นคนดีว่าปากใต้เขาเรียกว่าเป็นคนดีซ่านะครับ กบการเลี้ยงกบนี่ ถ้าเพื่อนๆไม่กล้าทุกไม่กล้าเตะ ไม่กล้าจับนี่ครับก็เลี้ยงไม่ได้นะครับนี่คือ อาชีพของคนเลี้ยงกบนี่บางทีมันก็ขึ้นไปถึงหัวนะครับ บางทีมันก็โดดขึ้นไปอยู่บนหัวมั่งตามตัวนะครับแต่เราต้องต้องทำให้ได้นะครับคือเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะครับ ถ้าเราไปกลัว กับสัตว์ กับสัตว์เหล่านี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่ เลี้ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้เพื่อนๆทราบว่าการเลี้ยงกบนี้ มันต้องมี มันต้องกล้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆมาเหมือนกัน บางคนเขาอยากจะเลี้ยงนะครับ แต่เขา ไม่รู้เขาไม่อ่านจับ แต่ผมบอกเพื่อนๆให้นะครับถ้าเพื่อนคนได้นี่ ถ้าว่าเลี้ยงมาแล้วนี่ ไม่อ่านจับนะครับ มันก็เลี้ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราต้องอยู่กับมันนะครับคลุกคลีกับมัน ไม่ว่ากรณีไหนนะครับทุกกรณีเลยนะครับ นี่คือการเลี้ยงกบ ผมบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาเอาลูกกบของผมไปเลี้ยงนี่ครับ ถ้าบุคคลใดที่ว่าไม่กล้าทุกไม่กล้าจับนะครับ จะเอาไปเลี้ยงนี่ผมก็ไม่สนับสนุนนะครับให้เพื่อนๆเอาไปเลี้ยงนะครับผมบอกได้ชัดเจนเลยนะครับนี่คือการเลี้ยงกบ เราอยู่ในสภาพพื้นบ้านๆของเรานี่ครับ เราต้องอยู่ให้ได้กับธรรมชาติด้วยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนี่บางทีนี่ผมบอกว่า มันกระโดดมั่วหมดเลยครับอยู่บนหัวมั่ง ตามตัวเรามั่งบางที มันก็เถียว คือเราเราต้องทำทำได้นะครับคือการเลี้ยง การเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะครับไม่รู้ไม่ทราบว่า ไม่รู้ว่าสัตว์ไร ก็ตามนะครับจะเป็นสัตว์ไรก็ตาม เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเราต้องคลุกคลีกับมัน เราต้องศึกษากับมันนะครับว่า ความเป็นอยู่ของมันเป็นอย่างไร มันกินอาหารเป็นแบบไหน หรือว่าตัวไหนเจ็บตัวไหนคายนะครับเราสังเกตพฤติกรรม ของมันให้มันดีถ้าว่ามันคายมันมีอาการเจ็บเป็นแผล เราใช้ยาทิ้งไหนนะครับเราใช้แบบไหน เราก็ใช้ วิธีไหนแก้ไขนะครับเราก็ต้องหาวิธีนะครับมันจะมีหลายๆแบบนะครับบางตัวนี้ มันกินกันเองนะครับ หัวโลกเลยนะครับเดี๋ยวผมมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูว่า ครับนี่คือมันจะอยู่ ในภาพทั่วไปนะครับนี่ในเฉพาะในบ่อนี้ก็ ตกประมาณ ผมว่าเราประมาณสามพันตัวนะครับแต่มันยังเล็กนะครับ กับเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตดูอาการนะครับ ผมก็พอดีล้างบ่อด้วยนะครับเลยเอา มาใต้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เนี่ยครับคือลักษณะของตัวที่ว่า หัวทะลอกนะครับ ตัวที่ว่ามันทะลอกจัดๆนะครับ มันก็มีมั่งนะครับแต่ว่ามันหายาก มันหายากไปสักนิดนะครับเพื่อนๆ กับเนี่ยมันจะอยู่โดยตัวไปนะครับ เนี่ยคือเราต้องอยู่กับมันคลุกคลีกับมันได้กับนี้เนี่ยครับคือลักษณะเพื่อนๆของตัวที่หัวมันทะลอกนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับไม่แต่บะหินจัดไม้ครับเนี่ย ไอ้ที่มันทะลอกเราใช้เหตุว่ามันกัด มันกินกันเองนะครับมันก็รุนก้าวไปพอรุนก้าวไปปั๊บนี่คือหัวมันนั่งมันก็ลุดไปนะครับเนี่ยเลยเกิดเป็นแผลเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้นี่เราก็ต้องใช้วิธีการที่ว่า ใช้ด่างทับทิมนะครับด่างทับทิมล้าง กับล้างตัวของมันใส่ลงไปในบ่อเลยนะครับเพื่อนๆแก้ปัญหา อ่ามันไม่ยากนะครับกบเหลือง ข้องกบนะครับเราก็ใช้ โดยตัวไปนะครับนี่เพื่อนๆครับ เนี่ยผมจะมาบอกให้เพื่อนๆดูว่า ลักษณะของการเลี้ยงกบ ถ้าเรากลัวว่าเราสะอาดเป็นคนที่สะอาดนี่ครับนะ ผมก็บอกเพื่อนๆได้เลยว่าเพื่อนๆอย่าเลี้ยงนะครับ มันต้องคลุกคลีมันต้องเอาใจใส่มันต้องเชื่อมั่น ในข้องสิ่งนี้นะครับจึงประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆกับผมก็ว่าสำหรับเคสนี้ผมว่าไม่มากก็น้อยนะครับเป็นความรู้เรื่องการเลี้ยงกบ ของวิถีคนชนบทนะครับผมเองก็ขออภัยด้วย วันนี้ก็แต่งตัวไม่ขอสุภาพอะไรนะครับ เราว่าผมได้ลงไปทำการล้างทำการคัดนะครับ เพื่อให้มันเสมอให้มันดูสวยงามนะครับนี่เพื่อนๆดู มันต้องเกลี่ยได้นะครับเพื่อนๆต้องเกลี่ยได้ครับ นี่ก็คือแต่ละบ่อนะครับของการเลี้ยงกบนะครับ เราก็ใช้ดังกับทิมนะครับเราดังกับทิมเฉยนี่น้ำนี่ก็ประมาณ อ่าหนึ่งนิ้วนะครับนี่น้ำก็ใช้ไม่มากนะครับ น้ำหน่อยๆนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าลูกกบ มันจะอยู่ถั่วเลยนะครับ กับเพื่อนๆกับสำหรับเคสนี้ก็ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเคสหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับจาก สวน สมมุ่ง Channel นะครับ อ่าผมก็ควักเดี๋ยวก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตาม subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีคลิป มากมายไล่ย่างนะครับไปเปิดเปิดดูเป็นกันต่อต่อไปนะครับสำหรับเคสนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ